มาดูยัง
อ่ายังมาแล้วเขาไลฟ์ได้เลยเอามาแล้ว
มาแล้วนะก็ ขอต้อนรับพี่มีเหินนะหรือว่าพี่เล็ก ก็เป็นศิษย์ของอาจารย์รุ่นแรกๆของผม ก็ทีแรกนึกว่าจะไม่มาพอดีเสร็จภารกิจทำไมพี่ไปไหนถึงมาช้าครับ
ก็ทำภารกิจที่บ้านให้เรียบร้อยก่อนแล้วที่เหลือก็เป็นคน
เมียเมียคนไหนเมียเมียคนไหนเมียคนไหน
ลูกครับลูก
อ๋อลูกโอ้
ภารกิจแต่ว่าภารกิจกับลูกเราก็ไม่ห่วงครับ
แย่ตลอด
ครับแล้วพี่รู้สึกยังไง อ่ะกับหนึ่งปีที่ผ่านมาเพราะวันนี้เป็นปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่คิดว่าที่ผ่านมาสิบสองเดือนเนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไงกับสำนักก่อนคำถามแรก
เอาเอาเรื่องสำนักก่อนนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ ย้ายมาที่ใหม่ก็มีอะไรที่พัฒนาขึ้นเป็นเรื่อยๆเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาต้อนรับลูกศิษย์ที่มาทางไกลเราก็ให้โอกาสเขาได้เข้าหาอาจารย์ก่อนคนใกล้ตัว ผมพูดกับเพื่อนๆเสมอว่าเราอยู่ใกล้ตัวเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องไปแซงคิว ให้เขาจัดการตัวลูกศิษย์ที่มาไกลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ครับคำถามที่สองครับ ปีนี้พี่ประสบความสำเร็จในชีวิต
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตอนมาไลฟ์สดเนี่ยคนอื่นคำเดียวเองนะ
ก็พี่อย่าลืมพี่กับผมผมก็รักพี่เราก็เหมือนเพื่อนกันถึงพี่จะ
แต่ผมไม่ได้แย่งของพี่นะ
ถึงพี่จะแก่กว่าผมอะ ถึงพี่จะแก่กว่าผมผมก็รักพี่เหมือนเพื่อน อะไรที่มันเป็นอะไรมันก็ไม่ไปไหนหรอกอ่ะ
อะไรคือหมายความว่าอะไรเรือล่มในหนองทองจะไปไหนเสียใช่ไหม
แล้ว ใช่ครับ
พี่ก็เหมือนของผมเนี่ยเหรอไม่ได้นะ
ไปเดินเดินคว่ำหรือเดินไง
อ่ะ
เดินคว่ำอยู่ครับตอนนี้
อ๋อเดินคว่ำ
โอ้ไปไม่รับ
ดูดูเงี้ยดูท้องฟ้าที่มันเป็นไงบ้าง
ไหนดู โอ้โหเดินคว่ำจริงด้วย
เดินคว่ำเดินคว่ำ
ไม่เป็นไรฮะ นะ แต่พี่ยังไม่ตอบคำถามเลยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยความประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันเป็นไงชีวิตคู่ประมาณเนี้ย
ฮะ
อ้าวพี่มีคู่อ่ะ อันนี้เราคุยกันกับพี่น้องเปิดเผย
ก็มีความสุขดีครับสุขสุขสุขดิบตามตามภาษาของคนคนละพ่อคนละแม่ เราพึงพอใจในสิ่งที่เราเราได้มา แล้วก็ ยอมในสิ่งที่เราเสียไป ครับแล้วก็อยู่ปัจจุบันให้มากขึ้น
แล้วพี่คิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่แล้วนะ พี่จะพาน้องๆเราไปในทางที่ดีแบบไหนได้บ้าง เรามาช่วยกันคิด
ก็ พี่ๆน้องๆตอนนี้ก็เรื่องความสามัคคีนี้ผมผมก็มองแล้วว่า ดีแล้วก็ดีเยี่ยมดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ นะครับแล้วก็เป็นงานที่ ขอบคุณกับทุกๆคนที่ร่วมมือร่วมแรงกันในทุกวันศุกร์และเสาร์นะครับขอบคุณมาก
แล้วก็
ให้ปิดงานเลยไหม
ยังยังไม่ปิดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังไม่หมดพี่คดีเยอะ แล้วปีหน้าเนี่ยพี่ตั้งใจว่าแบบจะดูแลน้องๆเป็นพิเศษได้กี่คน
หืม
หืม
หืมกี่คนนี่ยังไง
ใครก่อน
ก็เผื่อมีใครเข้ามาแบบ
ไม่เอาแล้ว
ที่ นี่ออกสื่อนะ
จริงไม่เอา
ไม่เอานะครับ
ฮะ
งั้น ทุกคนตบมือเลยครับ
เฮ้ย อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะอะไร
ไม่เอาแล้ว
จริงเหรอ
อยากได้เงินมากกว่า
โอเค ปีหน้า สาวๆที่จะมาสำนักก็ปลอดภัยทุกคนครับ
โอกาสไป
ฮะ
เพราะ
ให้อาจารย์คนเดียวเพราะว่าอาจารย์โหยหามาเกือบทั้งปีแล้วปีที่ผ่านมาอาจารย์ไม่มี ไอ้ที่มีไม่บอก
ฮะ ไม่มี
เราเราสองคนสัญญาว่าปีหน้าเราจะร่วมทำงานกันอย่างเดียว
เราจะไม่แย่งกัน
เฮ้ยเดี๋ยวฟ้าผ่าตายนะเว้ย
ก็ก็พี่เล็กชัดเจนนะปีหน้าสาวๆมาสำนักอะไรก็ปลอดภัยแน่นอนครับ
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ
อาจารย์
โอ้โหที่ที่เห็นเห็นเห็นยักคิ้วหลิวตา
อ่าอ่าทำท่าทำท่ายักคิ้วหน่อยดิ
เป็นไปตามบทบาท
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่อาจารย์เขามอบให้เท่านั้นเองถ้าเราไม่ไม่คล้อยตามตรงนั้นมันก็ไม่สนุกเพราะว่าอาจารย์เจออะไรแบบซีเรียสทั้งวันถ้าเราไม่เล่นด้วย
อ๋อ เออละ
มันจะดูแบบ ตรงนั้น
หล่อเลย
หล่อมาก
ผู้ผู้เสียสละผู้เสียสละจริงกัน
เป็นคำตอบที่หล่อมากเลือกวลี
แกเป็นผู้เสียสละจริง
เวลาอาจารย์พูดหรือเกี่ยวอะไรเรื่องผู้หญิงผมไม่เคยเถียงเถียงไปก็ไม่จบ
อ๋อเรื่องไม่จริง
คือ
ฮะ
อ๋อเรื่อง
เรื่องนี้พูดนี้ไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริง
จริงจริง
ไอ้เหี้ย ไอ้นี่คนคนคนนี้นี่แม่งเจ๋งจริงว่ะไม่ยอมเลยเฮียแม่งสุดยอด เอาต่อต่อต่อ
ผมได้ครูดีครับครูคนนั้นชื่อขุนกวี ศรีสยามครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ครูเป็นยังไงศิษย์ย่อมเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ
โอ้ยเฮ้ย สุดจริง
เพราะว่าเราปีขานด้วยกัน
หล่อ หล่อเลยอ่ะโอ้สุดยอดกูว่าแล้ว
ถ้าพี่เล็กไม่มางานเนี้ยน้องๆคิดถึงแย่เลยเพราะพี่แบบ
เอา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 คนไหนมาดีกว่า
ผู้กองมาจากลำปางยังมาเลย
นี่ลำปาง
ใช่ใช่เนี่ยพี่กรณ์นะครับพี่กรณ์ยกมือหน่อยครับนี่ครับอ่า
ใจถึงมากจากลำปางยังมาเลย
ไอ้ไอ้ตะเปียตะเปียโอ้โห
เอ๊ะทำไมทำไมพี่เล็ก
เอ๊ะคนนั้นเสื้อสีชมพูนั้นกะทิกูเลยครับ
เฮ้ยความรักครับสังเกตนะครับตอนนี้มีความรักอยู่นะครับ
มีความรักเหรอมีความรักใส่เสื้อสีชมพู
หัวใจเป็นสีชมพู
แต่
แหม
แต่ผมยังข้องใจอยู่นะอาจารย์
ทำไมอะ
ทำไมพี่พี่เล็กเขาต้องพูดถึงกระทักกับพี่กรณ์มาจากลำปางอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ลำปางหนาวมาก
อ๋อ
อย่านะเดี๋ยวเลี้ยวห้างฉัดนะ
แล้วไอ้ ไอ้เหมียวก็มาจากนู่น
มีห้างฉัตรด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพูดถึงลำปางเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าห้างฉัดนะ
ฮะมีห้างฉัตรด้วยเหรอ
ห้างฉัดของใคร
ใครวะ
อ๋อ มือผมจะครบหมื่นเหรอ
ฮะ ตายแล้วกู ไอ้เหี้ย ทีมอีไก่อีไก่ห้างฉัดอะไรวะกูไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะไปกับหัวหนู
ไอ้เหี้ย กูไม่รู้ห้างฉัดเลยใครรู้ห้างฉัดบ้างวะ
ก็ เฮ้ยแต่พี่เล็กก็ไม่เหมือน ไม่ร้อนนะไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ค่อยร้อนตัว
ก็ก็ไม่กันเท่าไหร่
มาแบบเย็นๆแอร์เย็นสบาย
แต่ปีหน้าเป้าหมายเราเป้าหมายเดียวกันนะครับ
ใช่ครับก็
ช่วยงานสำนัก
ให้สำนักเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาให้มากขึ้นนะครับ บางทีอาจจะต้องไปเรียนภาษาจีนบางคำที่เป็นภาษาต้อนรับ
คือต้อง คือต้องไปหาเมียคนจีนคนหนึ่งใช่ไหม เสียสละ
เอ่อ ได้อยู่นะ
ได้นะ
ฉี่เฉียงเฉียง
ยังยังยังไม่ทันข้ามวันเลยเดี๋ยวปีใหม่
ไม่ ไม่ไม่หวังหวัง
ไม่ผมทำเพื่ออาจารย์
หวังหวังแซ่หวังหวัง
ของพี่เจ้า
หวังฟังจ้ะ
หวังปี้เจ้า
ผมทำเพื่ออาจารย์
อ๋อ
เราอย่า ว้าว
ก็ปีหน้าน้องๆเขาตามเสียงมาแล้วล่ะเขาขอให้ผมพูดกับพี่เล็กอะ
ว่า
ว่าพี่เล็กเมาน้อยหน่อยพี่เล็กอย่าเมาเยอะเป็นห่วงสุขภาพพี่
ทำไม
โอเคครับอ้าว
กับใคร
ครับ
โอเคขอบคุณมากงั้นเดี๋ยวพี่ไปสั่งพีโอ
ไอโบ้เหรอ ไอโบ้
พี อาร์ เติม
มี พีอาร์ด้วย
เหล้าเนี่ยมีครับมี พี อาร์ ครับนี่ไงครับ พี อาร์
อ่าพี่อาร์พี่อาร์ไอ้นี่พี่อาร์ยุ้ย
พี่ไปยี่สิบเนี่ย
ไอ้โดยปราบนี่ปราบ อีสัตว์
เดี๋ยวคนคนที่กำลังจะเดินทางมานะครับมีด่านตรวจแอลกอฮอล์อยู่นะ
อ๋อ
ขับรถดีๆไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่
อ๋อใครใครจะมาเนี่ยคนไหน อ๋ออ๋อ
บอกไว้เผื่อเขาจะมา
วันแล้ววันนี้เอาใครมา
ไม่มีครับ
อ๋อ
พูดเหมือนจะมีใครตามมา
เออเป็นลางสังหรณ์
เออเป็นลางว่าใครจะตามมา อ่ะก็ขอบคุณพี่เล็กแล้วกันนะอ่ะ
เราจับมือแล้วเราจะไม่ทะเลาะกัน
เนี่ยมันมันสเปคเหมือนกันไงสเปคมันเหมือนกันไง
สนุกกันต่อดีกว่า
โอเคครับ
ครับผม